การควบคุมน้ำหนักด้วย Super Citrimax เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป อาหารจะถูกย่อยเป็นโมเลกุลเล็กๆ ในรูปแบบที่พร้อมดูดซึมไปใช้ในร่างกาย อาหารจำพวกแป้ง ไขมัน และน้ำมันที่เข้าสู่ร่างกาย จะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นพลังงานให้กับร่างกายได้สองรูปแบบด้วยกัน ดังแบบจำลองดังต่อไปนี้ครับ โมเลกุลเล็กๆของอาหารที่ให้พลังงานเหล่านี้ จะถูกนำไปใช้ในสองทิศทาง เปรียบเสมือนกับการเติมพลังงานในถังสองถัง ได้แก่พลังงานสำรองและพลังงานปกติ โดยพลังงานสำรองจะถูกเก็บในรูปแบบไกลโคเจนส่วนพลังงานปกตินั้นคือแหล่งพลังงานหลักของร่างกายที่ถูกนำมาเผาผลาญ พลังงานส่วนที่เหลือจะถูกนำไปเก็บในรูปแบบไขมันสะสม ซึ่งถ้าเราใช้พลังงานน้อยเกินไปแล้วล่ะก็ไขมันก็จะสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะ ถ้าเรากินอาหารมากจนเกินไปอาหารที่เรากินมากขึ้น ก็จะทำให้มีปริมาณพลังงานมากขึ้น และหากไม่ถูกนำไปใช้ ก็จะถูกเก็บในรูปแบบของไขมันมากขึ้นด้วย และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รูปร่างของคุณเป็นแบบนี้ ตัวช่วยสำคัญในการลดน้ำหนัก Super Citrimax กลไกที่หนึ่ง ลดการสะสมของไขมันและเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน โดยในแบบจำลองนี้จะเปรียบ Super Citrimax เป็นเสมือนจุกก๊อกเข้าไปอุดบริเวณที่จะเปลี่ยนพลังงานไปสะสมเป็นไขมัน ทำให้มีการสะสมไขมันใหม่ลดลง นอกจากนี้ยังเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย และดึงเอาพลังงานไปใช้ ทำให้ไขมันที่สะสมอยู่แล้วในร่างกายลดลง เมื่อไขมันสะสมในร่างกายน้อยลง รูปร่างของเราก็จะดีขึ้น สมส่วนขึ้นนั่นเอง กลไกที่สอง เติมพลังงานสำรองแทนการสะสมของไขมัน Super Citrimax ช่วยให้คุณไม่รู้สึกหิว โดยเข้าไปควบคุมให้สารอาหารถูกเก็บในรูปแบบพลังงานสำรองมากขึ้น โดยในแบบจำลองนี้นั้น เราจะเปรียบการเก็บพลังงานสำรองเหมือนการชาร์จแบตเตอรี่มือถือ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม ก็จะมีการส่งสัญญาณไปที่สมอง โดยการเพิ่มของสารสื่อประสาทที่เรียกว่าซีโรโทนิน ทำให้รู้สึกอิ่ม แม้จะกินน้อยก็ตาม Super Citrimax สารสำคัญที่ได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก